โอ้โห รับซื้อเหรียญกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าอันละ ห้าหมื่น บาท ใครมีเอามาขายผมได้นะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกาญจนาครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกาญจนาภิเษกครับนี่คือเหรียญพระราชพิธีกาญจนาภิเษกครับเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นเป็นจำนวนเยอะมากๆแต่เหรียญเหรียญนี้ผมจ่ายเงินซื้อมาทั้งหมดถึง ห้าหมื่น บาทครับฟังไม่ผิดแน่นอนครับใครมีเหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้ต้องดูครับเพราะเหรียญแบบนี้ผมจ่ายสดไปถึง ห้าหมื่น บาทครับนี่คือเหรียญกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเป็นเหรียญที่สร้างโคตรเยอะบอกเพื่อนๆตรงนี้เลยครับเป็นเหรียญที่สร้างโคตรเยอะแต่เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านไม่รู้คุณค่าครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับมีเหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้อยู่ที่บ้านรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้หน่อยครับพี่ๆท่านใดครับมีเหรียญวาระกาญจนาภิเษกแบบนี้อยู่ที่บ้านรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับเพราะเหรียญแบบนี้มันสามารถขายได้บอกเพื่อนๆตรงนี้เลยครับบอกเพื่อนๆพี่ๆตรงนี้เลยเหรียญแบบนี้มันสามารถขายได้เหรียญกาญจนาแบบนี้ขายได้ ห้าหมื่น บาทครับเหรียญกาญจนาขายได้ ห้าหมื่น บาทครับมาจากมาจากพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับมีเหรียญกาญจนาภิเษกอยู่ที่บ้านรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับรบกวนครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่คณิดาครับสวัสดีพี่มิตรครับสวัสดีพี่วารุณีครับสวัสดีพี่สมหวังครับสวัสดีพี่มนชัยครับสวัสดีพี่บัวหอมฮะสวัสดีพี่ไพยนต์ครับสวัสดีพี่สถาพรงามเจริญครับสถาสวัสดีพี่สารครับสวัสดีพี่ต้องฮักสวัสดีพี่แม่ดาวสวัสดีพี่ลุงรัศมีสวัสดี FC แฟนตัวยงทุกท่านเลยครับพี่จ๋าใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์ได้ไหมขอคนละไลค์คนละแชร์ได้ไหมใครมีเหรียญกาญจนาภิเษกอยู่ที่บ้านครับพี่ๆท่านใดครับมีเหรียญพระราชพิธีกาญจนาภิเษกอยู่ที่บ้านรบกวนครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับมา เอ้ย มานี่นี่พี่จ๋าแม่งเจอไอ้ไอ้แบบนี้อีกแล้วไอ้เนี่ยชื่ออะไรเนี่ยโอ้โหชื่อมึงก็ยังไม่ใช้ชื่อจริงเลย นี่นี่นี่วาจาต่ำตมสถุนพี่จ๋านี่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 ไอคนชื่ออะไรเนี่ยชาลีหลีจ่าอะไรเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน้าหน่อยนะขอดูหน้าหน่อยนะมันดูหน้าได้ไหมในในโทรศัพท์เนี่ยขอดูหน้ามันหน่อยนะแหมมันดูหน้าไม่ได้เดี๋ยวขอด่าก่อนนี่ครับฝากถึงไอ้คนชื่อชาลีหลีจ่าทำไมกูถามมึงเรื่องที่กูส่งให้มึงดูมึงไม่ตอบ เย็นนี้กูมีอ้ามึงมามานี่กูไม่ตอบมึงไอคนชื่อชาลีมึงฟังดีๆนะคุณทำตัวเป็นปมด้อยทำตัวเป็นปมด้อยของสังคมใครบอกแล้วกูบอกมึงแล้วว่าถ้าของคุณมีราคาคุณส่งไลน์มาเถอะผมเห็นแล้วผมจะตอบแต่คุณชาลีครับคุณออกไปจากกลุ่มผมเลยคุณออกไปจากบ้านหลังนี้มึงออกไปเลยมึงรีบ walk out ออกไปเลยครับนี่ประจานเลยนี่ชื่ออะไรเนี่ยชาลีลีจาถ้าอยู่ในคอมใหญ่นะกูจะลื้อมึงขึ้นมากูจะลื้อมึงขึ้นมาครับไอ้คุณชาลีลีจาเนี่ยถามว่า เขาบอกว่าผมไม่ซื้อจริงถามแล้วไม่ตอบก็อะไรครับก็แสดงว่าของของมึงอ่ะไม่มีราคาไงมึงคิดง่ายๆตรรกะง่ายๆครับคนดูคลิปกูวันเป็นแสนเป็นล้านมีนะเอาเฉพาะคุณชาลีหลีจ่ายอย่างเดียวนะถามทำไมกูถามมึงเรื่องที่กูส่งให้มูให้มึงดูมึงถึงไม่ตอบก็เพราะของของพี่เนี่ยไม่มีราคาไงครับผมไม่รู้จะตอบพี่ยังไงเอาตรงๆนะไม่รู้จะตอบพี่ยังไงพอกูตอบไปมึงก็ไม่พอใจว่าของของมึงไม่มีราคามึงต้องเอาอย่างนี้กูถามวัวตอบควายอ่ะเอาตรงๆนะกูซื้อถ้วยมึงเอาช้อนมาขายกูกูซื้อกล่องมึงเอาปากกามาขายกูอ่ะกูจะซื้อมึงไหมมึงคิดง่ายๆถ้าของแบบนี้ที่กูมาให้มึงดูแล้วมันมีราคาผมถามหน่อยของมันถ้ามันเยอะเนี่ยมันจะมีราคาไหมคิดง่ายๆครับของที่ผมเอามาให้พี่ๆทุกท่านดูบอกนะตรงนี้เลยเป็นของที่หายากพบเจอได้น้อยพบเจอได้น้อยจริงๆครับไม่ใช่ทุกคนจะพบเจอได้แต่ที่ผมเอามาทำคลิปเพราะอะไรอยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นว่าเฮ้ยไอของแบบเนี้ยมันมีจริงนะและมันสามารถขายได้จริงเอาอย่างนี้ใครที่ดูคลิปผมดูไลฟ์สดผมอยู่นะขณะนี้ดูอยู่แล้วไม่พอใจมึงรีบกดออกไปจากกลุ่มเลยคุณรีบกดออกไปจากกลุ่มเลยครับที่นี่คือ community ที่นี่คือชุมชนครับมีคนมาดูไลฟ์สดทุกเช้านะครับห้าร้อยบ้างเก้าร้อยบ้างพันบ้าง สองพัน บ้างเคยสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนคุณถามว่าผมถามคุณว่า community แบบนี้มันโกหกเขาได้เหรอมันโกหกเขาได้เหรอเอาอย่างนี้พี่ๆจ๋าพี่ๆช่วยพิมพ์บอกไอ้คนชื่อนี้หน่อยนี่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  เห็นแล้วขึ้นแต่เช้าครับเห็นแล้วขึ้นแต่เช้าไอ้คนชื่อชาลีเนี่ยขนาดชื่อจริงเนี่ยขนาดชื่อจริงนามสกุลจริงเนี่ยมึงยังไม่ใช้เลยโปรไฟล์มึงก็ไม่ใช้รูปจริงแสดงว่าพวกเนี้ย แม่งเป็นตัวปลอมแสดงว่าพวกเนี้ยแม่งเป็นตัวปลอมแม่งทำมาเพื่อหลอกลวงเพื่อปั่นเอายอดวิวเนี่ยอันเนี้ยของพวกมึงของจริงเลยตัวปลอมครับอ่าเอาเป็นว่านี่ชาลีลูกกะหรี่เอ้ยไม่ใช่ชาลีหลีจาเอาเป็นว่าพี่ๆจ๋าพี่ๆช่วยบอกน้องหน่อยพี่ๆตรงนี้ครับทั้งห้าร้อยกว่าท่านช่วยบอกน้องหน่อยผมรับซื้อจริงหรือเปล่าผมมีร้านลวงเป็นหลักแหล่งหรือเปล่าผมมาหลอกลวงท่านหรือเปล่าของที่ผมซื้อผมก็นำมาขายครับผมไม่ได้นำมาเก็บผมไม่ได้มีเงินเป็นหมื่นๆล้านครับเพราะใช้เงินหมุนเวียนในธุรกิจวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า ล้านบาทผมถามหน่อยวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า ล้านบาทครับพี่จ๋าช่วยพิมพ์ยืนยันให้น้องหน่อยว่า ผมรับซื้อจริงหรือเปล่าผมมีตัวตนจริงหรือเปล่าผมมีร้านรวงเป็นหลักแหล่งหรือเปล่าพอดีเห็นแบบนี้ครับมันทำให้แบบแสลงใจเลยนะพี่ๆจ๋าช่วยบอกน้องหน่อยพี่พยายามมาไลฟ์สดทุกเช้าก็เพื่อหวังว่าจะให้เพื่อนๆพี่ๆที่ไม่รู้คุณค่าเกี่ยวกับของพวกนี้จะได้เล็งเห็นครับจะได้เล็งเห็นว่าเฮ้ยไอของพวกนี้มันมีจริงและมันสามารถขายได้จริงครับกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านนะครับที่ตั้งใจรอฟังนะครับกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านจากใจจริงครับมาครับมาครับ มาจ้ามาจ้านี่อ่ะดูเอานี่พี่สมหวังบอกว่าอย่าไปสนใจครับพวกนี้สมองหมาปัญญาควายพี่อุทัยบอกว่ามันน่าตบครับนี่ฮะนี่ครับมาครับมาครับพูดถูกใจมากเอาใจผมไปเลยผมรับซื้อจริงๆพี่จ๋าไม่รับซื้อจริงจะมาพูดทำไมจะมาพูดทำไมนี่พี่พี่ดูครับพี่ดูครับนี่พี่ดูตามหน้าจอเลยพี่ดูตามหน้าจอเลยเนี่ยครับนี่นี่พี่มอภูมิครับนี่ติดตามมาหลายปีซื้อของมาหลายเป็นซื้อของมาเป็นหมื่นครับมือไม้นี่สั่นหมดเลยนะมือไม้นี่สั่นหมดเลยนะพี่ๆผมบอกพี่ๆนะตรงนี้เลยนะครับใครที่ไม่เชื่อกดออกไปเลยกดออกจากกลุ่มนี้กดออกจาก community นี้ไปครับไปอยู่กลุ่มอื่นไปสร้างปัญหาที่กลุ่มอื่นกลุ่มนี้ห้ามสร้างปัญหาครับกราบขออภัยพี่ๆอีกหนึ่งครั้งครับมาจ้ามาจ้าพี่จ๋าใครมีเหรียญกาญจนาภิเษกกดหนึ่งมาครับใครมีเหรียญพระราชพิธีกาญจนาภิเษกพี่จ๋ากดหนึ่งให้น้องหน่อยกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้น้องหน่อยครับมาครับมาครับ ผมพอดีต้องอธิบายฮะไม่อยากให้เขาด่าผมฝ่ายเดียวไม่อยากให้เขาด่าผมฝ่ายเดียวครับมาครับพวกนี้พวกบัวเหล่าที่แปดเหล่าที่เก้าคือเกิดใต้ซีเมนต์นะจ๊ะเกิดใต้ซีเมนต์มันไม่มีวันที่ผุดขึ้นมาแต่ผมสงสารครอบครัวเขานะผมสงสารครอบครัวสงสารพ่อแม่เขานะที่มีลูกมีครอบครัวแบบเนี้ยมันทำให้จะบอกว่าไงอ่ะมันเป็นปมด้อยอ่ะคนพวกนี้น่าจะเป็นคนที่มีปมด้อยแล้วแบบของตัวเองไม่มี ก็จะเย็ดแม่ของกูมีเอ้ยขออภัยนะครับพูด ไม่เพราะของตัวเองไม่มีราคาก็จะยัดเยียดให้ของมันมีราคาผมถามหน่อยถ้าของมันมีราคาทั้งหมดทั้งโลกเนี่ยผมจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อผมจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อครับนี่ครับพี่จ๋านี่คือเหรียญกาญจนาภิเษกครับมีราคา ห้าหมื่น บาทครับมีราคา ห้าหมื่น บาทใครมีเหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับขอบพระคุณพี่มิตรครับขอบพระคุณพี่มิตรครับนี่นี่ฮะนี่นี่คุณคำไมครับนี่คุณคำไมครับคุณแบงค์ซื้อจริงไปขายมาแล้วนี่กราบงามๆครับกราบงามๆพี่ๆทุกท่านที่ช่วยกันปกป้องช่วยกันปกป้องน้องหน่อยช่วงนี้นะฮะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกครับเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ดูนะจ๊ะพี่จ๋าบ้านใดครับมีเครื่องกระเบื้องแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเบญจรงค์ลายคามนะครับน้ำทองแบบนี้นะฮะเป็นชุดเป็นใบ แบบนี้นะครับกระปุกเล็กกระปุกใหญ่แบบนี้ผมรับซื้อหมดเลยผมรับซื้อหมดเลยมีแต่ถ้วยมีแต่ฝามีแต่ชามมีแต่ช้อนยินดีรับซื้อครับใครที่มีของพวกนี้มีสิทธิ์รับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนะนี่คือเครื่องเบญจรงค์ครับนี่คือกาน้ำชาครับใครมีกาน้ำชาแบบนี้ก็รับเงินเหมือนกันนี่คือกาน้ำชาครับแบบนี้รับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเหมือนกันนะมาจากใครมีนะครับเครื่องกระเบื้อง blue and white ครับนี่คือลายครามครับบาทแบบนี้ผมรับซื้อใบหนึ่งแสนกว่านะนี่คือบาทน้ำมนต์ครับนี่คือถ้วยชามฝาเป็นนี่ลายครามนี่หยิบให้ดูถ้วยชามฝาลายครามแบบนี้ครับผมรับซื้อนะถ้าสภาพสมบูรณ์นะครับใบหนึ่งหลายๆหมื่นนะใบหนึ่งหลายๆหมื่นนะครับใครที่มีเครื่องกระเบื้องแบบนี้ครับผมยินดีรับซื้อครับเครื่องกระเบื้องเครื่องเงินครับเครื่องเงินคือแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดนะครับเป็นขันพานแบบนี้นี่เอามาขายผมได้เอามาขายผมได้มารับเงินสดครับมารับเงินสดบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยใครมีแบบนี้เอามารับเงินสดกลับบ้านครับเพราะของพวกนี้อย่านำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดครับ <coughs> อย่านำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดเพราะท่านจะได้แค่ราคาทองผมบอกพี่ๆตรงนี้เลยท่านจะได้แค่ราคาของเครื่องเงินครับแต่อันนี้ครับใครมีเอามาขายผมผมรับซื้อให้ราคายุติธรรมแน่นอนดูไว้สีแบบนี้ครับดูไว้ครับสีแบบนี้ฮะใครมีเอามาจากใครมีเอามาจากมารับเงินสดกลับบ้านได้เลยครับมามามาพิเศษนะครับฝากนิดนึงบ้านใดครับมีพระบูชาครับพระพุทธรูปแบบนี้ครับมีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชา add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอเพื่อนแล้วส่งรูป มาประเมินราคาใครมีแบบนี้เอามาขายผมใครมีพระบูชาเอามาแบ่งให้ผมเช่าบูชาครับสวัสดีครับมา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  มาจากมาจากนี่พี่เมนนี่นี่นี่รอบก่อนส่งเหรียญบาทเสียนเล็กมาขายรับจริงจ่ายจริงครับใครไม่เชื่อก็ออกไปกราบงามๆครับกราบงามๆพี่ๆทุกท่านครับพี่วิมลบอกว่านี่ ดูซื้อจริงจ่ายจริงครับรับเงินมาแล้ว ห้าพัน บาทมาจากมาจากนี่คือเหรียญกาญจนาภิเษกครับระหว่างรอเพื่อนๆมีอะไรมาให้ดูระหว่างรอเพื่อนๆมีอะไรมาให้ดูครับใครอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านนี่รับเช่าพระเครื่องครับนี่คือพระแปดสิบปีกรมตำรวจของหลวงพ่อโสธรครับใครมีพระเครื่องแบบนี้ผมรับเช่านี่ใครมีพระเครื่องแบบนี้ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยผมรับเช่าพระเก่าพระใหม่พระกล่องนะครับฟังให้ดีฮะ พระเก่าพระใหม่พระกล่องนี่นี่นี่พระเก่าแบบนี้ครับผมรับเช่าเลยนะอันนี้เป็นพระเก่าครับใครมีแบบนี้เอามาจ้ะใครมีแบบนี้เอามารับเช่าเกือบทุกหลวงพ่อนี่เหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีครับนี่คือเหรียญเสมาหลวงปู่โตหลังยันตรี นี่ครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนี่พระพุทธชินราชอินโดจีนครับนี่คือพระพุทธชินราชอินโดจีนปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าปกหลวงปู่โตครับนี่มาเลยจ้ะใครมีแบบนี้เอามารับเงินล้านได้เอามารับเงินพันเงินหมื่นเงินแสนได้ครับมีพระเครื่องเหมือนมีเงินสดอยู่ที่บ้านครับใครมีแบบนี้เอามาเลยจ้ะเหรียญหลวงปู่ทวดครับเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับมาแบบนี้จ่ายสดมาแบบนี้จ่ายสดใครอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านตามแผนที่ตามหน้าจอเลยจ้ามาครับมาครับสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีสี่ร้อยกว่าท่านครับมีอะไรมาให้เพื่อนๆพี่ๆดูบ้างวันนี้ หาก่อนนี่คือเหรียญหนึ่งบาทครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วครับเป็นเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ย เมื่อกี้เป็นเหรียญที่พี่มินนำเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วเสียนเล็กแบบนี้มาขายแต่เหรียญเหรียญนี้มีความเป็นพิเศษครับคือสภาพสวยใครมีเหรียญสภาพสวยแบบนี้ผมรับซื้อครับเหรียญละ สี่พัน บาทใครมีเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วแบบนี้ครับรบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าครับอ่าใครมีเหรียญแบบนี้เอามาขายผมใครมีเหรียญแบบนี้เอามาขายผมครับนี่ฮะนี่เหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วปีสองห้าพอพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบนี้ครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วแบบนี้รบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับรบกวนครับกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเหรียญละ สี่พัน เหรียญนี้ผมรับซื้อเหรียญละ สี่พัน ครับขอบคุณพี่มิตรครับขอบคุณพี่วิมลครับพี่ชายที่น่ารักทั้งคู่ครับนี่ครับร่วมกดไลค์ร่วมแชร์ร่วมจะบอกว่าไงอ่ะร่วมเป็นกำลังใจดีกว่าจะบอกว่าร่วมเป็นกำลังใจให้น้องมันดีกว่าเฮ้ยไม่มีอะไรมาฟังไอ้แบงค์มันหน่อยเว้ยเช้าเช้าเปิดทิ้งไว้ก็ได้หรือว่ามาชมย้อนหลังก็ได้ครับนี่ยังมาอีกเหรอ นี่ยังมาอีกเหรอยังไม่ไปอีกเหรอเนี่ย โอ้โหนี่ข้าวสารเสกข้าวสารเสกแล้วนะไอ้คุณชาลีครับไอ้คุณชาลีลีจ่ามึงรีบออกไปเลยครับเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ออกจบไลฟ์นี้กูจะบล็อกมึงนะ จบไลฟ์นี้ผมจะบล็อกคุณนะครับดูนะครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นเยอะมากๆครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้อยู่ที่บ้านรบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ กดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับสวัสดีพี่สุเทพครับมาเฉลยดีกว่านี่คือเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วปีสองห้าสองห้าแบบพระเศียรเล็กครับดูนะใครมีเหรียญบาทแบบนี้ดูที่ตัวดอเด็กครับคำว่าภูมิพลอดุลยเดชครับดูที่ตัวดอเด็กแบบนี้ครับถ้าเป็นดอเด็กคอสั้นแบบนี้เอามาขายผมผมรับซื้อครับหนึ่งบาทแลก สี่พัน ฟังไม่ผิดแน่นอนครับถ้าเป็นดอเด็กคอสั้นแบบนี้เอามาขายผมหนึ่งบาทแลก สี่พัน แต่ต้องเป็นดอเด็กคอสั้นแบบนี้เท่านั้นนะครับเอาเป็นว่าพี่จ๋าพี่ๆท่านใดครับที่รู้แล้วครับว่าเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้ต้องดูที่ตัวดอเด็กรบกวนพิมพ์ตัวดอเด็กแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับรบกวนพิมพ์ตัวดอเด็กแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับอ่าพี่เบลบอกว่าให้จองกฐินเลยแหมไม่ไม่ ไม่ไม่อยากไปเอาเอาเสวนากับคนพวกนี้ครับพี่เบลครับเพราะคนพวกนี้นะบอกเลยนะมันเป็นบัวที่ต่ำตมนะมันเป็นบัวที่ต่ำตมบัวที่ต่ำถุยบัวที่ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ไม่มีแม้แต่เป็นอาหารปลาเพราะมันเกิดในปูนซีเมนต์มันเป็นอาหารปลายังไม่ได้เลยพี่จ๋าใครมีเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วเศียรเล็กแบบนี้วัดพระแก้วแบบนี้แล้วพี่กลับมาดูที่ตัวดอเด็กถ้าตัวดอเด็กของสั้น ตัวดอเด็กของท่านเป็นตัวดอเด็กคอสั้นแบบนี้เอามาขายผมหนึ่งบาทแลก สี่พัน ครับพี่ๆท่านใดที่รู้แล้วครับพิมพ์ตัวดอเด็กแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับสวัสดีลูกพี่นะครับพงศักดิ์นะครับธนพรมงคลชัยนะครับนี่ก็เป็นลูกพี่ผมอีกหนึ่งท่านนะครับก็เป็นร้านแบงค์ร้านเหรียญเหมือนกันร้านตั้งอยู่ที่สะพานพระรามแปดหน้าแบงค์ชาตินะครับก็เป็นร้านแบงค์ร้านเหรียญที่มีมาตรฐานเหมือนกันนะเป็นร้านแบงค์ร้านเหรียญที่มีมาตรฐานเหมือนกันครับนี่ครับแต่ถ้าเกิดใครมีแบบนี้เอามาขายผมใครมีแบบนี้เอามาขายผมหนึ่งเหรียญรับซื้อ สี่พัน มาจากมาจากกดดอเด็กแล้วกดไลค์รัวๆมาครับขอบพระคุณครับอันดับต่อไปครับเดี๋ยวหาก่อนจะเอาอะไรให้ดูพี่จ๋าฝากอีกฝากอีกฝากทุกวันเพราะว่าอะไรมีคนเอามาขายทุกวัน มีคนเอามาขายทุกวันผมกลัวพี่ๆทุกท่านจะพลาดครับนี่คือเหรียญต่างประเทศครับนี่คือเหรียญต่างประเทศเป็นเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่ามีราคาตั้งแต่เหรียญละ สองพัน ถึงเหรียญละ สามแสน ครับมีราคาตั้งแต่เหรียญละ สองพัน ถึงเหรียญละ สามแสน บาทใครมีเหรียญต่างประเทศแบบนี้เอามาขายผมใครมีเหรียญต่างประเทศแบบนี้เอามาขายผมครับผมรับซื้อนะเนี่ยสตาร์ทที่ สองพัน ถึงเหรียญละ สามแสน สามแสน บาทนะจ๊ะต่อหนึ่งเหรียญนะครับฟังให้ดีนะครับ สามแสน บาทเนี่ยต่อหนึ่งเหรียญนะเอามาขายผมได้ผมยินดีรับซื้อนะครับฝากไว้อีกเรื่องนึงเลยคือเหรียญแบบนี้มันมีอยู่จริงและมันสามารถขายได้จริงนะครับบางบ้านนะเหรียญละ สองพันห้าสิบ เหรียญก็แสนหนึ่งแล้วนะพี่ๆจ๋าห้าสิบเหรียญก็แสนหนึ่ง สามพันห้าสิบเหรียญก็แสนห้านะเนี่ยหาเงินหาค่าเทอมหาอะไรหาง่ายครับเพียงแค่เพื่อนๆพี่ๆฝึกสังเกตครับสวัสดีพี่สุภาวดีครับ ขอพี่ๆแค่ฝึกสังเกตตามแบบที่ผมบอกเองใครมีแบบนี้เอามาขายผมเอามารับเงินสดกลับบ้านเลยนะครับไปจ้ะไปจ้ะอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปเป็นอย่างสุดท้ายที่จะเอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันในวันนี้ครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าพี่จ๋าใครมีเหรียญบาทรัชกาลที่เก้ารุ่นนี้อยู่ในกระเป๋ารบกวนกดหนึ่งมาครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับนี่คือเหรียญบาทที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันครับเหรียญบาทแบบนี้มันมีจริงครับใครมีเหรียญบาทแบบนี้อยู่ในกระเป๋ารบกวนครับไม่ว่าจะเป็นปีอะไรครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับเหรียญบาทแบบนี้ผมรับซื้อนะหนึ่งบาทห้าร้อยบาทหนึ่งบาทแลกห้าร้อยบาทหรือราคาพุ่งห้าร้อยเท่าครับสวัสดีพี่ซุปเปอร์มัมครับหรือราคาพุ่งห้าร้อยเท่าครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดหรือเหรียญที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะที่นี้ไม่เคยสังเกตแน่นอนครับไม่เคยสังเกตแน่นอนว่ามันมีไอเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้อยู่ด้วยมันมีไอเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้อยู่ด้วยครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้อยู่ในกระเป๋ารบกวนครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับแบบนี้ขายได้จริงครับแบบนี้ขายได้จริงหนึ่งบาทแลกห้าร้อยจ้ะมาจ้ะมาจ้ะใครอยากรู้กดหนึ่งมาครับใครอยากรู้กดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเนี่ยมันไม่แลกเป็นตังค์ไม่ได้นะครับแต่พอเวลาเห็นเนี่ยมันคือกำลังใจ มันคือกำลังใจในการให้ผมทำงานให้ผมตื่นมาไลฟ์ในทุกๆเช้าครับบางวัน ยอดดูดีบ้างบางวันยอดดูไม่ดีบ้างแล้วแต่พี่ๆน้องๆจะเมตตาครับดูนะครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าแบบพิเศษดูนะครับหยิบขึ้นมาแล้วทำแบบนี้ครับเป็นเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าเหรียญแบบนี้มันมีอยู่ทุกชนิดราคาเหรียญแบบนี้ครับมันมีอยู่ทุกชนิดราคานี่คือราคาชนิดราคาหนึ่งบาทเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้หยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ครับพี่ๆจ๋าถ้าหยิบขึ้นมาแล้วของพี่ๆเป็นแบบนี้ครับเป็นแบบไหนคือหยิบขึ้นมาแล้วหมุน แบบนี้ครับเป็นแบบพระเศียรตรงครับผมรับซื้อนะหนึ่งเหรียญห้าร้อยฟังไม่ผิดแน่นอนครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้แล้วเป็นแบบพระเศียรตรงเอามาขายผมครับผมรับซื้อครับหนึ่งเหรียญเนี่ยห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทครับแต่รับแต่พระเศียรตรงเท่านั้นนะรับแต่พระเศียรตรงเท่านั้นนะครับถ้าเป็นพระเศียรธรรมดายังไม่รับนะครับบอกพี่ๆตรงนี้เลยนะพระเศียรธรรมดายังไม่รับนะครับเพราะยังไม่มีราคานะครับรับแต่แบบพระเศียรตรงเท่านั้นพระเศียรตรงดูยังไงคุณแบงค์หยิบขึ้นมาแบบนี้ครับ หยิบเหรียญขึ้นมาแบบนี้ครับหยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วทำแบบนี้ครับนี่หมุนแบบนี้เห็นไหมถ้าเป็นแบบพระเศียรตรงแบบนี้มีราคาครับพี่ๆท่านใดครับที่ดูอยู่นะเวลานี้แล้วรู้แล้วเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้ต้องเป็นแบบพระเศียรตรงรบกวนพิมพ์คำว่าตรงแล้วกดไลค์รัวๆมาครับรบกวนพิมพ์คำว่าตรงแล้วกดไลค์รัวๆมาครับพี่จ๋าแชร์หรือยังแชร์กันหรือยังแชร์กันหรือยังครับแชร์กันหรือยังมาจ้ามาจ้านี่พิมพ์คำว่าตรงแล้วกดไลค์รัวๆมาครับพิมพ์คำว่าตรงแล้วกดไลค์รัวๆมาครับอ่านี่ครับไม่ มาจ้ามาจ้านี่พี่เขามีคำตอบมาขอโทษนะครับเมื่อกี้ผมเล่นโทรศัพท์เมียผมสวยผมรู้แล้วครับเมียผมสวยขอโทษทีนะครับสงกรานต์กลับมาถึงห้องนะครับงงพิมพ์ยังไม่ถูกเลยเมียผมสวยผมรู้แล้วเมียคนเมียคุณสวยแต่คุณไม่สามารถมาทำแบบนี้กับคนอื่นได้คุณชาลีผมให้โอกาสคุณนะครับคุณชาลีหลี่จ่านะฮะผมให้โอกาสแก้ตัวอีกหนึ่งรอบนะครับถ้ามีอีกหนึ่งรอบผมขออนุญาตบล็อกนะนี่คือ community ที่คนอยู่ร่วมกันเป็นล้านคนครับ community ที่คนอยู่ร่วมกันเป็นล้านคนนี่คือหมู่บ้านนี่คือหมู่บ้านนี่คือ Clubhouse ครับมาจ้ะมาจ้ะอ่ะผมให้อภัยคุณนะครับไปมาเรามาดูนี่กันดีกว่าขออภัยพี่ๆทุกท่านที่เสียอารมณ์พี่ไม่ต้องขอโทษผมพี่ขอโทษ FC ของผมดีกว่าที่ดูคลิปนี้แล้วเสียอารมณ์เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ขอโทษ FC ของผมดีกว่าที่ดูคลิปผมแล้วต้องเสียอารมณ์ครับเอาเป็นว่าพี่ชาลีขอโทษแล้วนะครับนี่คือเหรียญกาญจนาภิเษกครับพี่จ๋าดูนะนี่คือเหรียญพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเป็นเหรียญที่หน้าเหรียญ หกพัน บาทหลายท่านบอกว่าโอ้ยอยู่มาตั้งห้าสิบปีแปด เจ็ดสิบปีแล้วยังไม่เคยเหรียญ หกพัน เลยไอ้แบงค์มึงเอาเหรียญปลอมมาให้ดูอีกแล้วบอกพี่ๆตรงนี้เลยเหรียญแบบนี้มีจริงครับดูนะครับใครที่มีเหรียญกาญจนาแล้วหน้าเหรียญแบบนี้ครับหน้าเหรียญแบบนี้คือ หกพัน บาทเพื่อนๆพี่ๆดูนะแล้วเป็นแบบนี้ครับมีขอบนอกเขียนว่าธนาคารไทยพาณิชย์แบบนี้เหรียญนี้เขาเอาไว้แจกฟังให้ดีครับ เหรียญนี้ในสมัยก่อนเขาเอาไว้แจกแต่ใครมีแบบนี้ครบแบบนี้สภาพสวยแบบนี้นะครับคู่นี้ผมรับซื้อนะครับคู่นี้ครับผมรับซื้อ ห้าหมื่น บาทสองเหรียญครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมผมรับซื้อครับ ห้าหมื่น บาทครับอ่าขอโทษได้ครับพี่ชาลีครับขอโทษ FC ของผมพอแล้วครับอ่า FC จ๋าพี่ชาลีลีจ๋าขอโทษแล้วนะครับยังไงเราก็ให้อภัยเนาะเพราะที่นี่ถือว่าเป็น community ที่เราอยู่ร่วมกันนะครับยังไงถ้าผมพูดจารุนแรงไปก็กราบขอโทษพี่ชาลีด้วยนะครับมาครับอยากให้ทุกท่านศึกษาไปพร้อมๆกันนะดูนะครับใครที่มีเหรียญแบบนี้แล้วเขียนแบบนี้ครับเขียนว่าธนาคารไทยพาณิชย์เป็นกรอบแบบนี้สองเหรียญนี้ครับเอามาขายผมผมรับซื้อครับ ห้าหมื่น บาทใครมีเหรียญทองคำนะครับบอกเพื่อนๆพี่ๆตรงนี้เลยผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนเหรียญทองคำนะครับพระทองคำนะครับพระเลี่ยมทองนะครับอะไรที่เกี่ยวกับทองคำนะครับบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและลงรับจำนำแน่นอนครับนี่คือเหรียญรัชมังคลาภิเษกหน้าเหรียญตรงนี้เขียนเท่าไหร่นี่เพื่อนๆพี่ๆดูหน้าเหรียญตรงนี้เขียน หนึ่งพันห้าร้อย ครับหน้าเหรียญตรงนี้เขียน หนึ่งพันห้าร้อย ครับใครมีแบบนี้เอามาขายใครมีแบบนี้เอามาขายครับคู่นี้ ห้าหมื่น บาทรับเงินสดๆครับรับเงินสดๆครับนี่นี่คือเหรียญกาญจนาแบบเหรียญแบบนี้มันยังมีอยู่อีกมากมายหลากหลายวาระที่ผมยังไม่เคยนำมาไลฟ์ให้กับเพื่อนๆดูของแบบนี้ที่ทุกท่านว่าเฮ้ยมันไม่มีอยู่จริงหรอกมันจะมีจริงได้ไงของแบบนี้มันสามารถมีจริงและมันสามารถขายได้จริงครับคู่นี้นะฮะเหรียญเปลี่ยนชีวิตเจ้าของเก่าเอาไปจ่ายค่าเทอมครับเจ้าของเก่าบอกว่าช่วงนี้โควิดเลยรื้อเหรียญดูคลิปของคุณแบงค์ว่าเฮ้ยเหรียญกาญจนาภิเษกเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนชีวิตได้มันสามารถเอาไปจ่ายค่าเทอมเอาสามารถเอาไปซื้อนู่นซื้อนี่ได้เอาไปสามารถลงทุนธุรกิจต่อสู้ชีวิตในช่วงโควิดได้ครับใครมีเหรียญกาญจนาแบบนี้ใครมีเหรียญกาญจนาแบบนี้เอามาขายผมครับเอามาขายผมอย่านำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดเพราะท่านจะได้แค่ราคาทองไม่ว่าจะเป็นเหรียญกาญจนานะเหรียญทองคำนะครับพระทองคำพระทองคำแบบไหนนี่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 ให้เพื่อนๆดูนี่คือพระกิ่งดีดน้ำมนต์ครับนี่คือพระกิ่งดีดน้ำมนต์ใครมีแบบนี้นะราคาทองสี่หมื่นผมรับเช่าองค์หนึ่งเป็นแสนนะใครมีแบบนี้นะครับเอามาขายผมได้ถึงที่ร้านครับอ่ะมาจากมาจากพี่ๆจ๋าเสียอารมณ์กันหน่อยวันนี้เสียอารมณ์กันหน่อยกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่ผมพูดจาไม่สุภาพและพูดจาไม่เพราะเพราะเนื่องจากผมเห็นแบบนี้ผมต้องเป็นการแก้ตัวผมไม่อยากให้พี่เขาด่าผมฝ่ายเดียวแต่ตอนนี้นะครับพี่ชาลีก็ได้ออกมาขอโทษแล้วก็ยังไงก็ให้อภัยกันเนาะเราอยู่ในบ้านเดียวกันนะครับกราบขออภัยพี่ๆอีกหนึ่งครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาหากของของเพื่อนๆมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงครับเดี๋ยวผมเปิดไลน์ให้ดูมาจะได้หายสงสัยโอ้ยมึงเยอะจริงหรือเปล่ามึงโกหกแน่ๆเลยที่มึงบอกว่าไลน์มึงเยอะอ่ะพี่ดู ดูครับ ดูครับเก้านาทีสามสิบหกพี่จ๋าส่งมากี่คน อ่ะนี่เก้าสามห้าเนี่ยอ่ะพี่ไล่ดูครับพี่ไล่ดูครับนี่เก้าสามห้า เก้าสามห้าครับเก้าสามห้านี่อ่ะพี่พี่จ๋าพี่ลองคิดดูนี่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 เก้าโมงสามสิบสี่มีรอยแอดมินอ่านแล้วนะครับมานี่แต่พี่พี่ดูครับเก้าโมงสามสิบห้าเนี่ยนาทีหนึ่งมีคนส่งมาหาผมกี่คนใครที่ส่งเหรียญมาขายผมส่งรูปมาให้ผมดูถ้าของคุณมีราคาเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงผมจะรีบตอบกลับทันทีครับวันนี้นะครับใครมีของเก่านะครับลองหยุดเชื้อหยุดเชื้ออยู่บ้านลองรื้อดูครับเครื่องกระเบื้องเครื่องเงินเครื่องไรคามแบบนี้มีเอามาขายผมมาแลกเงินสดเงินล้านกลับบ้านได้เลยครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทั้งห้าร้อยเก้าสิบห้าท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะเพื่อนๆพี่ๆเหรียญแบบนี้มันมีราคาสามารถเปลี่ยนเป็นเงินหมื่นเงินแสนได้นะครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่จ๋ากดไลค์กดแชร์รัวๆไป
ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง
กดใช้รัวๆกดไลค์รัวๆกดแชร์ไปครับแบบ
add ไลน์ ไอ ดีมาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์แปด
นี้ ผมรับซื้อครับ
สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
แชร์ไปจ้ะยอดแชร์คือกำลังใจเอาตรงๆนะครับยอดแชร์คือกำลังใจนะฮะ